ทุกท่านสอคุณะอุดัย
อืมขอเน็ตพก
สบายดีทุกๆท่าน
ที่เอฟ ซี ถามว่า
เอกกี้ซียูสวัสดีครับนะฮะทุกท่าน
ก็น่าจะมีข่าวดี
ครับผม
ขอต้อนรับ
ข่าวดีต่อเนื่องเลยนะครับ
รอบสองเลยนะ
ต่อเนื่องเลย
ครับผม
หลังจากที่เมื่อกี้เนาะเราแกะกล่อง
ดีแล้วครับ
อ่าเรามาต่อเนื่องกันเลยนะครับผม
พัสดุนะ สี่ลังใหญ่ๆนะผมจากคุณแม่วารุณีเนาะ
ก็ เอาคลิปนี้จะเป็นคลิปอะไรเนาะวันนี้
ของเรา
คลิปคลิปดีข่าว
คลิปข่าวดีอีกนะครับผม
เมื่อกี้ข่าวดี อันนี้ดีข่าว
เอาไม่ได้
ส่วนของเสื้อผ้าเราก็
เออ
มา
แบ่งกันเนาะ
ตัวจะทางโฆษณาทำไม
มันคืออะไรกันนะฮะ เอฟ ซี เรามาดูกัน
ก็เดี๋ยวลองดู
นะครับว่ามีข่าวดีอีกหนึ่ง
ข่าวดีอีกนะผม
เซตหนึ่งช็อต
แม่บ้านของพี่
เห็นว่าข่าวดี
รวมไปถึง
ข่าวดีแบบ
ข่าวข่าวข่าว
ไม่ใช่ข่าวดีนะ
ข่าวดีมัน
ข่าวดีแบบน่าจะเซอร์ไพรส์มากกว่าเมื่อกี้
มันลดในโพธิข่าวดีนะ
หนักมาตรฐานเลย
หรือเปล่าไม่รู้นะ
พี่บ่าวนักเท่าไรเลยหัวหน้า
เหมือนเดิม
เท่าไหร่เหมือนเดิมล่ะ
ไปที่
เจ็ดสิบห้า
ใครจะไม่รู้ว่าคุณหนัก
เจ็ดสิบห้า
เท่าไหร่เหมือนเดิมเจ็ดสิบห้า
ขนาด
เจ็ดสิบห้ามาสองปีแล้ว
ก่อนหน้านี้
เอารองเท้าออก
ผมลองดูสิ
เอาเอาเอาโทรโทร
อ้าวไว้เจ็ดเจ็ดสองเจ็ดห้าผมอ่ะ
โทรศัพท์ออก เอากล้องออก
ใช่เก้าคนตั้ง
ถอดกางเกงออก ถอดเสื้อออก
ผมเอาอันนี้ออกก่อนนะ
เหรอ
เจ็ดสิบห้าของพี่บ่าวนะเจ็ดห้าเนี่ย
ช่างแบบนักมวยน่ะนะ
ของเก้าเท่าไหร่
ยังไม่รู้เลย
เหรอ
คนออกออก
ผมไม่กล้าช่างเลยผมอะ
ไอ้เก้าย้ายกล่องออกหน่อย
กลัว กลัวแต่ช่างแตก
ผมว่าพี่บ่าวเหรอ
เหรอ มึงอาจเหรอ
เมื่อเช้ายังเจ็ดสิบสองอยู่เลย
เหรอ ไปเทอะไรเข้าไป
แสดงว่ายังไม่ขี้ออก
เมียมันเคยดู
อ่ะเป็นการเตรียมการ
มามา เอาเคลียร์ครับ
อ่ะยกของลงเลยไปเลยนะฮะทุกท่าน
ของก่อน
วันนี้ก็ข่าวดีรัวๆนะครับผม
นี่
ข่าวดีรัว ท่านแรกก็จากคุณแม่วารุณีนะผม้ก็
โอ
ตอนนี้เอาเรื่อง
เต็มคาราเบลนะ
พูดนะยกของก่อนนะ
ต่างกันลุ้นตัวโก่งเลยนะครับเอฟ
ตัวติดหมดหรือยัง
ซี ก็ขอบพระคุณอย่างมากมายนะครับผม
สวัสดีครับเอฟซีทุกท่านอยู่กับผมช่องนายโพธิ
อ่าหมดแล้วของมีแค่นี้
โอ้
Channel เอฟ
เฮ้ย
ซี
โอ้ย
นะครับก็มีของมาส่งเราอีกนะเรา
กล่องใหญ่เลย
เออ
ก็ทำคลิปนะต่อเนื่องจาก
อ่ะ
ทีน่าจะเห็นแล้วแหละว่าคืออะไรนะครับ
อ่า ของคุณแม่วารุณีนะเอฟ
ครับผม
ซี อันนี้นะเป็นของใครนะ
ลองอ่านดูแล้วสิ
เออ
เดี๋ยวเราจะไปดู
ผมไม่อ่านดีกว่าไว้เซอร์ไพรส์
นะ
หนึ่ง
เบบอล่ะเบบอล่ะ
สามนะสามมันจะยาวเลย
มีของส่งมาถึง
ได้ ได้บอล
เดวอล
อันนี้
ฟอร์เซนเดอร์
ของอันนี้นะ
ครับ
เป็นของคุณจิมส่งมาเนาะ
โอ
อ๋อ
คุณจิม้ นะ
ครับผมขอบพระคุณคร
มีของคุณจิมส่งมานะครับ
ับ
อันนี้ล่ะ
ส่วนอันนี้ไม่รู้ของ ของใครส่งมาอันนี้ยังไม่ไม่ทราบจริงๆ
ในเป็นเครื่องมือช่างเนาะเครื่องมือช่างนะครับตัวนี้
เดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมกันเนาะว่ามันคืออะไร
ไม่น่าใช่นะครับผมน่าจะเป็นของกิน
อ่าฮะ
ใน เอฟ ซี
หรือเปล่า
เออ
เป็นชื่อภาษาอังกฤษนะ
จะกัดเลย
แต่ว่ารู้แล้วล่ะว่าข้างในคืออะไร
เบลาระ เบลาระ
รู้ไหม
ยังไม่รู้ไง
เบลาระ
ห้ามโยนสินค้าแตกหักง่าย
ยี่ห้อเลย
อย่าเพิ่งบอกนะผมจะผมจะ
อ่า
ขอบคุณที่อุดหนุนร้าน
มีสองชิ้นมาในแพ็คเดียวกันนะฮะ อันนี้คือ
ลุ้นนะลุ้นเดี๋ยวเรามาลุ้นตัวแรกก่อน
เป็นอะไรนะครับเรามาดูนะทุกท่านนะครับเรามาลุ้นด้วยกันนะฮะ
ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยมีทั้งยาวแล้วก็มีทั้งใหญ่
อ่านะครับผม
อ่าเดี๋ยวเรามาแกะลุ้นเลยเนาะแบบ
ลุ้นด้วยวินัยนะพี่
แต่ว่าในในกล่องเห็นแล้วแหละว่าเป็นรูปเป็นร่างนะคืออะไร
ยาวๆเลย
พี่ระวังโดนหัวน้องปอน
ฮะ
เขี่ยตรงนี้ก่อน
เรารู้ว่าเป็นอะไร
โอ
ระวัง้โดนน้องปอน
พี่บ่าวรู้แล้วใช่ไหม
รู้แล้ว
คือพี่บ่าวจะสามารถมองทะลุกล่องได้นะครับ ทุกท่านนะฮะ
มองเห็นเห็น ผมจะหามันเป็นไงนั่น
<laughs> ปวดโพ่ลายสายตาหัวหน้าเอ้ยกวานเอ็กซเรย์
เออ ตาผมธรรมดานะ เออ
เอาวันนี้ก่อนไหม
เออเอา
เก็บไปเลยเอาไปเลย
นี่แหละให้ลดหุ่นเลยด้านเดียว
แกะไปเลย
อันนี้
ไม่เป็นไร
อันนี้คือไม้เท้าตัวนี้
เอาเดียวเลย
มีไม้เท้า
ไม่ใช่อันนั้น
ไม้เท้า
ด้วยเหรอ
เท่าไหร่
เวลาเราไม่ไหวไงเราเหนื่อย
คือตกใจเลย
น่าจะ
ไม่ได้ถ่าย
ก็
เป็นไม้
คลิปเลยแบตหมด
ทำได้
น่าจะเป็นไม้ตะพด
เออไม่ไม่จะพด
แบตหมดเกลี้ยงเลย
หรือไม่ก็คมแฝก
เนอะ
เออเกิดเกิดว่า มีผู้มีผู้
เอาใหญ่ๆ
เห็นแล้ว
อริราชศัตรูก็
โต
เฮ้ยเอาเอาเอาดูหน่อย
เราก็ตีได้
ไม่ไม้ตะพดก็คมแฝกนะพี่
เห็นไหม
เอฟซีครับ
บ่าวบอก
น่าเห็นไหม
นั่นไง
แทนแทนแทน
โอ้โหน่าบ้านแล้วคมแฝกอ่ะเห็นไหม
คมแฝก
มันคืออะไร
ตะพดตะพดเนี่ย
น่าจะเป็นที่ตั้งแขวนเสื้อ
เห็นยังกล้องนั้นเห็นยัง
เออเนี่ย
เฮ้ย
ไม้แขวนเสื้อเหรอ
เฮ้ยผมคิดออก
อันนี้อันนี้คือ
หรือว่าเขาให้เรามาเพื่อสิ่งนี้
เออสู้กัน
อ๋อใช่ไว้ไปสู้กันเออ
เออเออไปเออทำเลย
ไม่น่าใช่แล้ว
ไม่น่าใช่นะผมว่า
เหมือนว่างเนาะ
ว่าไปแล้วตัวนี้
ว่าน่าจะเป็นขา
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะ
ขาอะไรสักอย่าง
ตกใจหมดเลยใจหายใจคว่ำ
เอาเร็ว
เอาต้องเอาเครื่องมาด้วยถึงจะรู้อ่ะ
ไม่รู้ว่าคืออะไรครับ
คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวเรา ลุ้นตัวต่อไปก่อนนะที
เครื่องด้วย
แล้วคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อะ
เป็น
ไม่รู้
ยังไม่รู้
แท่งๆอ่ะ
ผมก็ยังไม่รู้อ่ะ
มีคู่มือไหม
มันมีเป็นแบบนี้มาด้วย
ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไร
อันนี้คือคือตัวนี้ผม
ตัวนี้ผม
อ่ะแกะตัวนี้เลยดีกว่า
พี่พอเหอะอย่าทายยิ่งทายยิ่งงง
เหรอ
มามาลุ้นตัวนี้กัน
เฮ้ย ทุกคน
อะ
อะไรอ่ะ
อะไร
มันคือสิ่งที่
เหรอ
เราจำเป็นต้องเอาไปใช้หน้างาน
ใช่โฟม
เออ เออเจะผมเราทำ
โฟมเอาไปทำอะไรอ่ะ
ขัด
เออ
โฟมขัด
ขัด
โอ้
เวลาเรา
ขัดอะไรขัดปูนบ่เนี่ย
ไม่ใช่
เอาไว้แกะจิก
มันคือการกระแทกครับ
มันคือการ
อืม
เอาไว้อันกันกระแทกเห็ดเหรอ
กระแทก
ตัวเดิมเราไม่เทคไหม
เวลาเห็ด
ไม่อันนี้มันเล็กกว่าเดิมป่ะ
ยกยกไปยก
ตัวนี้
อุ้ยมันหนัก
เฮ้ย
โอ้โหเดี๋ยวหามดีกว่า
หาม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 
โอ้ถึงขั้นหามเลยนะครับ
โอ้
โอ้เล็กๆกว่า
โอ้เฮ้ย
ปิดฝาปิดฝา
กระชับกว่าน่าจะเขียวกว่า
ปิดฝาจะได้วางข้างบน
เอ้ยอะไรอ่ะ
เอ้ยเหมือนเหมือนคล้ายๆคุ้น
หืม ไม่ครบเลยเหรอ
คืออะไร
ๆใช่เหมือนคุ้นๆนะเนี่ย
เหมือนแมงกะพรุนเลย
เหมือนเครื่องขัดอ่ะ
มันคือเครื่องขัดในเดียว
โอ้มันคือขัดว่ะ
คล้ายๆเนาะแต่อาจจะไม่ใช่เครื่องขัดก็ได้นะครับ
อยู่ตรงนี้
แล้วเหมือนอันนั้นน่าจะเป็นขามันหรือเปล่า
นั่นไงเครื่องขัด
อ่านสิภาษาอังกฤษแต่อ่านไม่ออกเนี่ยเปลี่ยนที่นี่
อ่าอ่าอ่าพี่เอาจัด
ไรวอลฟลอนี่
อ่า
อ๋อ ไม่ผมภาษาไทยก็มีเนี่ยเครื่องขัดเนี่ย
เหรอไม่ไม่อ่านอ่านเลยเนาะ
เหมือนไหม
อ๋อน่ะมาอุ้ยดูแต่ระดับ
แต่ว่ามีที่ใส่ตรงนี้มา
เฮ้ย
เดี๋ยว
มี
อะไรตกใจเรื่องอะไร
ไฟ
มีไฟ แอล อี ดี
เดี๋ยว
อ
เอาไปส่องกระจก
ได้
ืมตกใจเรื่องไฟ
อันนี้น่าจะเป็นตัวตัวส่องเวลาเราทำ
เดี๋ยว ไม่เวลาเราไปส่องหอยไง
เอาไปก้านกบเอาไปก้านกบ
การกบก็ฉีดได้ส่องหอยก็
โอ้โหมีการกบ
เหมือนเดิมไหม
ส่องได้นะ
เออ
อันนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็น ตัวสำหรับ ขัดพื้นเรียบ
อืม
ขัดพื้นนะแล้วก็มีด้ามมาให้นะ เอฟ ซี
อ๋อ
นะซึ่ง นะทางคุณคุณจิมเนาะ
ครับ
อ๋ออ๋อ
นะครับได้ ได้เห็นความสำคัญเวลาเราเวลาเรา ปรับพื้นเนาะขัด
อืม
อ่าฮะอ่าฮะ
เทปูนเสร็จเราจะเอาเครื่องตัวนั้นแล้วก็มัด
อ๋
อืม
เนาะ
อโอ้
เนี่ย ผมเนี่ยจะมีมัดเอา
เออเดี๋ยว
โอ้โหถือว่าเป็นอุปกรณ์สำคัญเลยนะเนี่ย
ที่ผมทำน่ะก็คือมัด อ่าแต่ว่าอันที่คุณจิมสั่งมาให้เนี่ยเป็นสำหรับขัดพื้นโดยเฉพาะเลยซึ่งขัด
อื ม
เออ
ผนังก็ได้เหมือนกันแต่เขาตัวนั้นอ่ะมันไม่มีที่แถมตัวจับมาให้
อืม โอ้โห
โอ
สุดยอดเลยนะ
้
นะแต่ว่าอันใหม่ที่เขาสั่งให้เนี่ยก็คือสามารถ
ทุกท่าน
มีด้ามแถมมาให้สำเร็จ
ครับผม
โอ
เดี๋ยวเลย้เนาะ
นะเราก็จะได้ใช้
อะไรทำไมเป็น
นะ
เอาประกอบแล้วเอาอะไรกันอ่ะ
อ่ะแล้วอีกลังหนึ่งคืออะไรเอ่ย
อ่า
อันนั้นคือตัวหนีบผมเหรอ
เนาะเนี่ยหนังสติ๊กหรือเปล่า
เดี๋ยว
<laughs> พอเถอะพี่เอ้ยอย่าทายเลย
โอเค เดี๋ยวเรา
ยิ่งทายยิ่งงง
เก็บเก็บอันนี้ไว้ก่อน
เฮ้ยยาสติ๊ก
เออ
เอาเอาหนังสติ๊กก็มาบ้านเนี่ย
ไงที่ก็ได้ ยากเลยเหรอ
เอฟ ซี ทุกคนหลบครับ
<laughs> เอากันใหญ่นะ
โทษครับผมเดินอีกฝั่งนี้
เออ
ยิ่งเอา
ดี
โอเคนะ
เอา
เอายายผม
ผมก็
เอาอยาก
เดี๋ยวประกอบเดี๋ยวเนาะเดี๋ยวประกอบหน้างานเนาะ
อยากให้ยิ่งอยากให้ยิ่งให้อยากได้ช็อตเนี่ยนะ
เอาเอฟ ซีบังเลยกินเลย
ก็น่าจะเป็นตัวขัดหน้าปูนนะสินะ
โอ้ขอบพระคุณนะคุณจิม
คือ
ก็
ที่
เอฟซีคือไม่อยากให้
คือเป็นที่ขัดหน้า
นะครับ
เราเหนื่อยนะคือทางไม่อยากให้เราแบบ
ปูนเนาะ
เป็น
ใช้
แต่เดี๋ยวเรา
เครื่องไม้
เวลาเหนื่อย
จะประกอบดูอ่ะ
เครื่องมือสำหรับใช้ในโครงการ
จะให้เราแบบ
แล้ว
งานนะครับ
ใช้เปรี้ยวเลย
เออ
เพื่อจิตอาสาเนาะนะครับมีประโยชน์มากๆเลยนะครับขอบพระคุณท่านเลยนะครับผม
เราประกอบกันเลยนะ เราลองหน้าปูนพร้อมกันนะครับก็ร่วมมาทำความ
อะไรอ่ะ
อ่ะ
ผมลืม
ไม้เท้า
ดีนะครับ
ว่ายังมีอีกลังนึง
เหรอ
เดี๋ยวเรามา
ใช่
ยังมีอีกลังนึง
แกะลังนี้เลยเนาะ
เอาอีกหนึ่งลังนะฮะอีกหนึ่งลังนะครับ
ยาวยาว
เหลืออีกหนึ่งลัง
ผม
ไม่ใช่
ครับผม
เป็นอะไรนั้นไม่รู้ลังนี้
ขนม
คลุยหรือเปล่า
อันนี้ไม่มีข้อมูลมาก่อนใช่ไหม
มีมีไอ้ไหนดูแล้ว
ใช่ไม่มี
โอ
ขน
้
แต่
ม
นะผมเปิดดูแล้ว
ขนม
ตัว
เฮ้ย
เย้
โอ้
แบบนี้กินทั้งชาติเลย อะไรจะเป็นเม็ดน้อยๆขนาดนี้
ไงล่ะ ถ่ายไม่เคยผิดเลย
นี่ เรียนเชิญทุกคน
ไปเลยเหรอ
นะฮะกิน แล้วก็เอาเอาไปฝากลูกๆเนาะ
อันนั้นคือขนมพีบ
ไม่ไม่ อ่านหน่อยดิ
อันนี้
ผมว่าเรา
ใช่
จากไหนอะจากไหนจากไหน
ใช่ใช่ คนเดิมป่ะ คนเดิมคนเดิม
ผมว่าเรากิน
คนคนเดิมนี่เอ่ยนามไหมท่านเอ่ยนามไหม
ต้องแบ่งดีกว่า
คนเดิมไม่รู้เหมือนกันนะ
ที่เพิ่นเพิ่น
ผมเป็นนัก
ในไลฟ์สดเพิ่นคอมเมนต์อ่ะ
ประกอบ
คุณคิดดีทำดี
ใช่
อ
อืืม
ม
สาธุนะผมสาธุ
อันนี้
ขอบพระคุณครับผม
เหรอ
เท่าที่เป็น
แต่ในนี้ไม่รู้ แต่เพิ่นคอมเมนต์บอกว่าจะส่งขนมมาอีก
ดูแล้ว
ทำไมมันเป็นเม็ดๆนะมันคืออะไรเหรอ
อ๋อ
เดี๋ยว
มันเป็นยังไงพี่บ่าวพี่บ่าวจะ
ขนมไม่นี่ไง
ใคร
คือ
ขนมไม่นี่ไง
นะครับ
ด้านนั้นมิด
พ่อ
มิดไหน
ทุกท่านอย่า
อะไรนี่อะไร
อย่าเข้าใจพี่บ่าวผิดนะพี่บ่าวจะเสียสละ
เรากล่องเรารู้แล้วว่าอันนี้เป็น
ไหนเขาถาม
นะครับดูว่า
นี่บ่าว
อันนี้เป็นขนมเนาะ
นะครับจะชิมก่อนว่ามี
เดี๋ยวผมก็จะประกอบนะเดี๋ยวรอชมใน
อ่า
เฮ้ยมันแปลก
คลิปต่อไป
สารเคมี
นะนี่
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
แปลกปลอมมาหรือเปล่าเนาะนะครับพี่บ่าวก็เลยจะเสียสละนะครับ
ได้
นะครับพี่บ่าวไม่ได้กินก่อนนะครับทุกท่านพี่บ่าวไม่ได้กินก่อนนะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับ
เออไม่เคยกินก่อนน้องนู่นเหรอ
พี่บ่าวจะเสียสละนะครับชีวิตด้วยการชิม
ใช่
ทำอะไร
ก่อนแค่นั้นเองนะฮะ
ยังไม่ได้ใส่
เดี๋ยวเราแกะขนมก่อนดีกว่า
อันนี้เขาแถมมาให้
ไม่แน่ใจว่าใช่
เผื่อมันหมด
อ่ะ
หรือเปล่าเพราะวันนั้นหนูไลฟ์สดแล้วเพิ่นคอมเมนต์ไง
อ๋ออ่ะตอนนี้ก็
อุ้ยเกือบจิ้มตา
มีของมาอีกแล้วนะครับก็เป็นเครื่องนะครับขัดพื้นจากคุณจิ
แกะขนมแกะขนมแกะขนม
เพิ่นถามว่าพี่เอิร์ธชอบกินขนมอะไรเพิ่น
มเนาะ นะครับแล้วก็ ขนมนะครับปี๊บ
ตัวนี้มัน
จากคุณคิดดีทำดีก็ขอบพระคุณทั้งสองท่านนะครับ
ผมว่ามันไม่น่าจะมาประกอบตรง
มันเป็นของน้องเอิร์ธ
ที่นะครับเมตตาทีมงานส่งเครื่องมือที่เป็นประโยชน์กับ
นี้นะ ไม่เราต้องถอดก่อน ใช่
นะครับงานช่วยเหลือสังคมแล้วก็
ค่อยเอาไป
บอลงงอะไรเป็นเม็ดนั้นอ่ะ
ขนมสำหรับทีมงาน
ใช่มัน ขนมอะไรอ่ะ
รับประทานกันเนาะ
แต่ว่ามันหลวมอยู่นะผมก็เลย
ขอให้ทุกท่านนะ
เปล่า
นี่ไง
พี่บ่าวมาให้กล้องดูหน่อย
รวมทั้งเอฟ ซี มีความสุข
มันไปไม่ถึง
ทุกๆคนครับผม
เข้าปากหมดเลย
คลิปนี้
แจ๋วเลยเนาะ
พี่บ่าวบอกว่าไงดีอร่อยไหม
แจ๋วเลย
เฮ้ย
นะทุกคน
เป็นเม็ด
ไหนเอ่ย
ทุกคนมาชิม
เลย
เหมือนขาไก่อะ
ไหน
แต่อันนี้เป็นตับไก่
โอ้ นี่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 นะฮะอ่ะ
เดี๋ยวผมชิมก่อน
ทะเลอาหารทะเล
อืมมันมันมัน
โอเค อร่อยฮะ อร่อย
มันดีที่มีรู
โอเคครับผม
อ่ะโอเคค่ะทุกคนสำหรับ
อร่อย
แบ่งเอากลับไป
ขนมนะ
อร่อย
กินนะ
คะ
ดีฮะ
คลิปนี้เขาจะเป็นเท่านี้ขอบคุณค่ะ
คลิปนี้สวัสดี
อร่อยเลย
นี่แหละมันดี
ครับ
ฮะ